สวัสดีครับ สวัสดี FC และพี่น้องชาวสปป.ลาวทุกท่านนะครับ คลิปนี้แอดก็ไปตามสูตรหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ 10 เดือน 7 2567 นะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็มาอ่านคำเตือนกันก่อนนะครับ ก็มาดูหวยลาวเมื่อคืนนะครับที่ผ่านมา เลขรางวัลออก 8 4 2 8 7 8 นะครับ สูตรที่ได้ลงให้ก็มีสูตรทั้งหมด 3 สูตรนะครับ ก็มีสูตรเดียวนะครับ สูตรนี้ที่เข้า ตัวเลขก็มี 5 6 7 นะครับ ก็เข้า 7 ตัวนี้นะครับ เป็นตำแหน่งเดิมกับงวดที่แล้วเลยนะครับ แล้วก็เข้ากับ 8 ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ 78 ส่วนเด่นนะครับแอดฟันให้ 5 ก็ผิดนะครับ คู่เด่นนะครับ ทั้งหมด 12 ชุด แอดเลือกให้ 5 ชุด 51 61 71 59 69 ก็ผิดนะครับ ก็มาเข้า 78 ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวที่แอดนำมาตัดนะครับ เป็นตัวเจาะ มันต้องเพิ่มไปอีก 1 แต้มนะครับ มันก็เลยพลาด ชุดเด่น 4 ชุด 51 15 59 95 ก็ผิดนะครับ แอดก็จะมาตามสูตรนี้ให้ FC กันใหม่นะครับ ก็ไปดูวิธีคิดพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็นำเลขรางวัลทั้ง 6 ตัวมาตั้งนะครับ 8 4 2 8 7 8 นะครับ จากนั้นนะครับ ทุกตำแหน่งให้นับเพิ่มแต้มนะครับ 8 เป็น 9 เป็น 0 เป็น 1 เป็น 2 นะครับ ให้นับลงมา 4 ครั้งพอนะครับ แล้วก็ 4 ก็เป็น 5 เป็น 6 เป็น 7 เป็น 8 นะครับ 2 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 เป็น 6 นะครับ 8 ก็เป็น 9 เป็น 0 เป็น 1 เป็น 2 นะครับ 7 เป็น 8 เป็น 9 เป็น 0 เป็น 1 8 เป็น 9 เป็น 0 เป็น 1 เป็น 2 นะครับ ก็เป็นแถวที่ 1 แถวที่ 2 แถวที่ 3 แถวที่ 4 แถวที่ 5 นะครับ จากนั้นก็นำแถวที่ 1 บวกกันทั้งหมด 6 ตัวเลยนะครับ8บวก4ได้ 12 2บวก8ได้ 10 7บวก8ได้ 15 12บวก10ได้ 22 22บวก15ได้ 37 นะครับ แล้วก็นำ3บวก7นะครับ กับ 0 นับเพิ่มไป 2 ครั้งเป็น 1 เป็น 2 นะครับ งวดนี้จะมาตำแหน่งนี้อีกหรือเปล่านะครับ คอยลุ้นกันนะครับ ต่อไปแถวที่ 2 นะครับ9บวก5ได้ 14 3บวก9ได้ 12 8บวก9ได้ 17 14บวก12เป็น 26 26บวก17เป็น 43 นะครับ แล้วก็นำ4บวก3เท่ากับ 7 นับเพิ่มไปแค่ครั้งเดียวนะครับเป็น 8 แถวที่2จะใช้แค่ 2 ตัวนะครับ แล้วก็แถวที่ 3 ก็บวกกันนะครับ0บวก6เท่ากับ6 4บวก0เท่ากับ4 9บวก0เท่ากับ9 6บวก4ได้ 10บวก9ได้ 19 นะครับ เท่ากับ กด1บวก9เท่ากับ0นะครับ นับเพิ่มไป1ครั้งเป็น1ก็ใช้แค่2ตัวนะครับ ก็จะได้0 1 2จับคู่กับ7 8 0 1นะครับ แถวที่4ก็บวกกันเหมือนเดิมนะครับ1บวก7ได้8นะครับ5บวก1ได้6 0บวก1ได้1 8บวก6 14บวก1 15นะครับ และแถวที่5 2บวก8ได้10 6บวก2ได้8 1บวก2ได้3 10บวก8 18 18บวก3เป็น21นะครับ จากนั้นแอดก็จะจับคู่ชุดให้เป็น2ชุดนะครับชุดละ6คู่ ก็จะเป็นชุดที่1นะครับ ก็จะมี0 7นะครับ0 7แล้วก็08นะครับ แล้วก็17แล้วก็18แล้วก็27แล้วก็28ส่วนชุดที่2นะครับก็6คู่ก็จะเป็น00นะครับ แล้วก็ 01 ก็ 10 แล้วก็ 11 แล้วก็ 20 แล้วก็ 21 จากนั้นนะครับแอดก็จะนำสูตรมาตัดนะครับ ก็ให้ใช้แถวที่ 5 นะครับ ผลบวกเป็น 21 ก็ใช้แค่เลข 1 นะครับ ดึง 1 ออกมา นับเพิ่มไป 4 ครั้งเป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 นะครับ อันนั้นแถวที่ 4 นะครับ ก็นำ1บวก5นะครับ เท่ากับ 6 นะครับ เมื่อได้ 6 แล้วนะครับ ก็บวกไป 4 นะครับ บวก 4 คงที่เท่ากับ 0 นะครับ ก็จะได้เลข 0 นะครับ 0 ก็จะมาตัดก็จะได้ 0 ตัวนี้นะครับ ส่วน 1 2 3 4 5 ก็มาตัดก็จะได้ 1 กับ 2 นี้นะครับ ดังนั้นก็จะได้ชุด 10 นะครับ 10 แล้วก็ 20 นะครับ ก็ได้ 2 ชุดเด่นนะครับ ก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ ก็เพิ่มชุดนี้ไปด้วยนะครับ ตัวกันก็จะเป็น 00 นะครับ ก็จะได้ 3 ชุดเด่น กลับตัวก็จะเป็น 5 ชุดนะครับ ก็มาคอยลุ้นกันนะครับ สูตรนี้จะเข้าต่ออีกหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นเพียงการคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ